ในทะเลทรายแห่งศตวรรษที่ 21 กลับมีบ้านไร่จากศตวรรษที่ 19 ปรากฏขึ้นอย่างไม่มีที่มา ระหว่างบ้านไร่กับทะเลทรายมีสิ่งกีดขวางตามธรรมชาติ คนทั้งสองฝั่งไม่สามารถข้ามไปมาได้ แต่ฝั่งทะเลทรายสามารถมองเห็นภาพฝั่งบ้านไร่ได้ แต่ฝั่งบ้านไร่ไม่สามารถมองเห็นฝั่งทะเลทราย ด้วยเหตุผลด้านความปลอดภัย กองทัพสหรัฐได้ปิดกั้นพื้นที่นี้อย่างรวดเร็ว และเรียกนักฟิสิกส์ชื่อเดวิดมา ทันทีที่เดวิดลงจากเครื่องบิน เขาก็ต้องตกตะลึงกับภาพที่เห็น สิ่งกีดขวางตามธรรมชาติขนาดใหญ่ ปรากฏขึ้นอย่างเด่นชัดในทะเลทรายกว้างใหญ่ และหลังสิ่งกีดขวางนั้นกลับเป็นพื้นที่เขียวขจี ในบ้านไร่ที่ล้อมรอบด้วยต้นไม้เขียวขจีมีครอบครัวหนึ่งอาศัยอยู่ ปู่ย่าตายายและหลานชายหลานสาว รวมถึงแม่ที่สวยงามของเด็กๆ ดูจากการแต่งกายของพวกเขา สามารถสรุปได้ว่าพวกเขามาจากศตวรรษที่ 19 แต่เป็นที่น่าเสียดายว่า เดวิดและพวกเขาไม่สามารถได้ยินเสียงจากในสิ่งกีดขวาง ทำได้แค่เฝ้าดูอยู่เงียบๆนอกกำแพง เพื่อที่จะเข้าใจว่าครอบครัวนี้พูดอะไรกันแน่ เดวิดแนะนำให้ผู้พันเชิญผู้เชี่ยวชาญการอ่านปากมาช่วย แต่กลับถูกผู้พันคัดค้านอย่างรุนแรง เพราะมีแค่ CIA เท่านั้นที่มีผู้เชี่ยวชาญการอ่านปาก และผู้พันไม่ต้องการแบ่งปันการค้นพบครั้งใหญ่นี้กับ CIA ไม่มีทางเลือก เดวิดจึงต้องหาวิธีอื่น วันนั้นรถขนส่งในค่ายทหารเกิดไฟลุกไหม้ขึ้นเอง ควันหนาทึบพวยพุ่งพุ่งออกมา เดวิดที่สังเกตอย่างละเอียดพบว่า ควันที่ลอยอยู่ในอากาศกลับผ่านกำแพงไปได้ และเด็กชายในกำแพงก็สังเกตเห็นควันเช่นกัน และวิ่งมาทางนี้ ขณะที่เด็กชายกำลังจะเรียกผู้ใหญ่มาดู ควันก็ถูกกำแพงกั้นไว้อีกครั้ง เดวิดตระหนักได้ทันทีว่ากำแพงนี้ไม่ได้อยู่ตลอดเวลา จะปิดทุกๆ ช่วงเวลาสัก2-3 วินาที เขารีบแจ้งการค้นพบที่สำคัญนี้ให้เพื่อนร่วมงานทราบทันที และให้เพื่อนร่วมงานหาตัวปล่อยสัญญาณมา ให้ทหารยิงน้ำแข็งทุกๆ 3 วินาที ยิงน้ำแข็งไปที่กำแพง จนน้ำแข็งทะลุกำแพง และก็เป็นไปตามคาด หลังจากยิงต่อเนื่องทั้งวัน น้ำแข็งก็ทะลุกำแพงได้ในช่วงเย็น หลังจากการทดลองหลายครั้ง เดวิดพบว่ากำแพงจะปิดทุกๆ 12 ชั่วโมง จะปิดหนึ่งครั้ง แต่ละครั้งจะปิดนาน 15 วินาที แม้จะรู้กฎการปิดของกำแพงแล้ว แต่กองทัพก็ยังไม่กล้าเข้าไปโดยไม่คิด ตัดสินใจที่จะสังเกตการณ์ต่อไปอีกสักระยะ เมื่อเวลาผ่านไป เดวิดก็ค่อยๆ ตกหลุมรักแม่ของเด็ก ความอ่อนโยนของเธอ ความเป็นแม่บ้านแม่เรือน เหมือนกับภรรยาที่เสียชีวิตของเขา ทุกครั้งที่ค่ำคืนมาถึง เดวิดจะมาที่นอกกำแพง มองดูการกระทำของผู้หญิงอย่างเงียบๆ เพื่อที่จะเข้าใจผู้หญิงมากขึ้น เดวิดได้ติดต่อผู้เชี่ยวชาญการอ่านปากของ CIA อย่างลับๆ ขอความช่วยเหลือจากพวกเขา แต่เมื่อพันเอกทราบเรื่องก็โกรธจัด เขาจับเดวิดขังทันที เดวิดที่ถูกขังในเต็นท์นอนไม่หลับ ในหัวของเขามีแต่ภาพของผู้หญิงคนนั้น เพื่อบรรเทาความคิดถึง เดวิดตัดสินใจอย่างกล้าหาญ วันนั้นเมื่อรั้วกั้นปิดอีกครั้ง เขาใช้แล็ปท็อปตีหัวทหารยามจนสลบ แล้วรีบวิ่งไปที่รั้วกั้น ก่อนที่ทุกคนจะทันได้ตอบสนอง เขาก็กระโดดข้ามไปแล้ว แต่เมื่อหันกลับมามอง ทะเลทรายกว้างใหญ่ก็หายไปแล้ว แทนที่ด้วยป่าไม้ ผู้หญิงคนนั้นก็สังเกตเห็นเดวิดที่ปรากฏตัวขึ้นอย่างกระทันหัน ในความตกใจ เธอเดินเข้ามาหาเดวิดด้วยความสงสัย เดวิดเห็นดังนั้นก็เดินไปหาผู้หญิงด้วยความดีใจ พันเอกและคนอื่นๆ ที่ตามมาก็ตกตะลึง ไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้น เมื่อทั้งสองเดินเข้ามาใกล้กัน ผู้หญิงดูเหมือนจะเป็นมิตรอย่างมาก เธอยิ้มอย่างมีเสน่ห์ เมื่อเห็นความรักเต็มตาของผู้หญิง เดวิดรีบดึงมือทั้งสองของเธอขึ้นมา วางไว้ที่หน้าอกของตัวเอง ทำให้ผู้คนที่มุงดูอิจฉาไม่หยุด แต่ในขณะที่เดวิดเตรียมจะจูบ ฉากที่น่ากลัวก็เกิดขึ้น ผู้หญิงกัดหลอดเลือดแดงที่คอของเดวิดจนขาด เดวิดล้มลงกับพื้นทันที ต่อมายายก็มาพร้อมกับหลานชายหลานสาว กระโจนใส่เดวิด กัดอย่างบ้าคลั่ง ผู้คนที่อยู่นอกกำแพงตกตะลึงกับฉากนี้ ผู้พันที่เพิ่งฟื้นตัวจากความตกใจ สั่งให้ทุกคนยิงทันที แต่กำแพงได้เปิดอีกครั้งแล้ว ทุกอย่างไร้ประโยชน์ ตอนนี้คุณปู่ก็ได้ยินเสียงและรีบมา เห็นเดวิดที่ปรากฏขึ้นอย่างกระทันหัน เขาดูเหมือนจะนึกอะไรบางอย่างออก เขาหยิบหนังสือศักดิ์สิทธิ์ออกมา จากนั้นทำพิธีตามคาถาในหนังสือ ไม่นานนัก กำแพงขนาดใหญ่ในทะเลทรายก็หายไป เหลือเพียงพันเอกและคนอื่นๆที่ตกตะลึง ดูเหมือนว่ากำแพงจะไม่ปรากฏขึ้นอีกแล้ว ทุกคนทำได้เพียงหันหลังกลับด้วยความเสียดาย ไม่รู้เลยว่าคาถาของคุณปู่เมื่อครู่นี้ ไม่ได้ทำให้กำแพงหายไป แต่ทำให้กำแพงกลับด้าน กระท่อมสามารถมองเห็นทะเลทราย แต่ทะเลทรายไม่สามารถมองเห็นกระท่อม ในขณะนี้เด็กชายกำลังทำตามคำสั่งของคุณปู่ ใช้กระดูกขาของเดวิดเคาะกำแพงอย่างต่อเนื่อง พวกเขากำลังหากฎการปิดของกำแพง พร้อมที่จะพุ่งออกจากโลกมนุษย์ตลอดเวลา